ท้องฟ้าแจ่มใส หัวใจเกินร้อย จุดหมายเฝ้าคอยให้มุ่งไป น้ำตกภูเขา ทะเลหาดทรายไหว้พระสวดมนต์เก้าวัด ล่องแก่งปีนเขา ขี่ม้าท้าทายพายเรือจักรยานภูเขา ชิมไปอิ่มไป อาหารบ้านเราหลากหลายมากมายสีภาค ท่องเที่ยวทั่วไทย เล่นเที่ยวดื่มกินมา check in Unseen Thailand Unseen Unseen Thailand Unseen Unseen Thailand
สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลสมุนไพรตรา ND เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
ฝั่ง ชายน้ำบางปะกงยามแสงอาทิตย์อัสดงใกล้จะค่ำลงแล้วนะ แต่บางปะกง นั้นยังคงสวยงามตาคราไกล สนธยา ยิ่งพาให้เราสุขสันต์ แดดจวนลับลงรำไร
สวัสดีค่ะพบกับรายการ Check In
สวัสดีค่ะพบกับรายการ Check In Unseen Thailand
Unseen Thailand วันนี้นะคะมาพบกับสองสาวพิธีกรอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะเจ้าก้อยค่ะ
แอมมี่ค่ะ วันนี้นะคะเราได้มาเช็คอินกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ หรือที่เรียกว่าแปดริ้วนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะที่ขึ้นชื่อว่าเมืองแปดริ้วนี่เขามีที่มาที่ไปนะคะ
ค่ะ นี่แหละเป็นสิ่งที่ก้อยสงสัยกำลังจะถามแอมเลยอยากรู้ว่าแปดริ้วนี่คืออะไร
ทำไมไม่เป็น9ริ้ว10ริ้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ามีตำนานนะคะที่มาของเมืองแปดริ้วนะคะก็คือว่าที่นี่เขาบอกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำค่ะซึ่งอุดมสมบูรณ์มากๆเลยและที่สำคัญคือมีปลาน้ำจืดคือปลาช่อนที่ตัวใหญ่กว่าปกติกว่าท้องถิ่นอื่นๆนะคะ
ค่ะ อืม
เวลาที่แล่จะต้องแล่ถึง8ริ้วด้วยกันอันนี้ก็คือที่มาของเมืองแปดริ้ว
โอ้ ได้ยินค่ะว่ามีที่มาอีกที่มาหนึ่งที่เกี่ยวกับนางยักษ์ใช่ไหมคะแอม
ถูกต้องค่ะคืออันนี้มีหลายตำนานมากอีกตำนานเขาบอกว่ามาจากนิทานนะคะพื้นบ้านนะคะเรื่องพระรถเมรีค่ะคือนางยักษ์เนี่ยฆ่านาง12นะคะแล้วก็แร่เนื้อนาง12เนี่ยเป็นริ้วๆนะคะออกเป็นทั้งหมด8ริ้วแล้วก็ทิ้งมายังคลองนะคะที่มีชื่อคลองว่าคลองท่าลาดค่ะแล้วก็ลอยมาติดที่แม่น้ำบางปะกงนั่นเองก็เลยเป็นที่มาอีกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ชื่อของเมืองแปดริ้วนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นก็ช่างมันเถอะค่ะจะ9ริ้ว10ริ้วยังไงก็ช่างแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่8ริ้วนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะก้อยรู้สึกว่าบรรยากาศที่เรากำลังอยู่เนี่ยรู้สึกว่าร่มรื่นมาก
ใช่ อันนี้เราอยู่บนเรือ
ค่ะ
อยู่มหาสมุทรแอตแลนติก
ไม่ใช่ อยู่บนเรือนะคะอยู่ที่แม่น้ำบางปะกงค่ะท่านผู้ชม
ใช่แล้วคุณผู้ชมวันนี้รู้สึกว่าโอ้โหสดชื่นสดใสมากเลยแม่น้ำแห่งนี้
ใช่แล้ว
ไม่รู้ว่ามีจระเข้หรือเปล่า
บ้าได้ข่าวว่าเหมือนมีปลาฉลามเลยใช่ปลาฉลามหรือเปล่า
ไม่ใช่ปลาช่อนค่ะ เพราะว่าปลาช่อนที่นี่ตัวใหญ่มากเลยแล้ววันนี้นะคะเราสองคนนะคะทริปนี้เรียกได้ว่าเราจะต้องแยกกันไปอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ เฮ้ยแยกกันอีกแล้วเหรอนี่แบบว่า
จะต้องแบบว่าแยกจากกันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าทริปนี้มีแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลย
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะแอมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปไหว้องค์หลวงพ่อโสธรนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพระนะคะประจำคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ของจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าเมืองแปดริ้วนั่นเอง
โอ้โหแอมอย่าพูดแรง
ทำไมคะ
น้ำลายแอมกระเด็นใส่หน้าก้อยหมดแล้วโอ้โห
น้ำลายกระเด็น
น้ำลายกระเด็น
ไม่ใช่อะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนเรือใช่ไหมนะเป็นไงล่ะ
อ๋อละอองน้ำละอองน้ำ
บรรยากาศดีมาก ละอองน้ำแม่น้ำบางปะกงนะคะสามารถดื่มได้ค่ะก้อย
ค่ะ โอ้โหดื่มได้ใช่ไหมแอม
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
ค่ะสำหรับก้อยวันนี้นะก้อยจะไปวัดที่มีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกันเลยทีเดียว
โอ้ยจริงๆอยากไปด้วยอ่ะ
อ้าว อันนี้ขอทำหน้าที่แทนแล้วกันเดี๋ยวจะไหว้เดี๋ยวจะเอาบุญมาเผื่อ
ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆบอกว่าเราอยากจะไปด้วยกันมากเลยแต่ด้วยที่ทริปนี้นะคะเป็นทริปที่มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากมีหลายวัดแล้วก็มีทั้ง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ของบ้านใหม่ตลาดบ้านใหม่โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเราต้องแยกกันไป
โอ้โห ได้ข่าวว่าวันนี้แอมจะไปแอบกินอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองแปดริ้วใช่ไหม
นี่ไง ก้อยไปวัดสมานแล้วไปไหว้องค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดถือว่าเป็น unseen นะ
อ่า
แต่แอมนี่สิจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชิมอาหารอร่อยๆของเมืองแปดริ้วนะ
แหม แล้วมาบ่นให้เราว่าอ้วนอ้วนแหมก็แบบว่าไปเช็คอินไปแบบว่าทานอาหารอร่อยอร่อยของแต่ละจังหวัดขนาดนี้ไม่อ้วนได้ไงเนี่ย
ก็นิดนึงอะก้อยกินฟรีอะไรบ้าง
เฮ้ยอย่าให้เขาไปเก็บที่ออฟฟิศนะ
ไม่ใช่เขาไม่เก็บค่ะวันนี้เพราะว่าด้วยที่หน้าตาน่ารักแบบนี้ก็เลยแบบว่าให้กินฟรีนะคะ
<laughs> ตายจ่ายสองเท่า
เอาเป็นว่า ช่วงนี้ละกันนะคะ
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมนะคะ ไปชมไฮไลท์ดีๆไฮไลท์เด็ดๆแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ ไปเลย
ท้องฟ้าแจ่มใส หัวใจเกินร้อย จุดหมายเฝ้าคอยให้มุ่งไป น้ำตกภูเขา ทะเลหาดทรายไหว้พระสวดมนต์เก้าวัด ล่องแก่งปีนเขา ขี่ม้าท้าทายพายเรือจักรยานภูเขา ชิมไปอิ่มไป อา หารบ้านเราหลากหลายมากมายสีภาค ท่องเที่ยวทั่วไทย เล่นเที่ยวดื่มกินมาเช็คอิน Unseen Thailand Unseen Unseen Thailand Unseen Unseen Thailand ท่องเที่ยวทั่วไทย เล่นเที่ยวดื่มกินมาเช็คอิน Unseen Thailand
สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลสมุนไพรตรา
Unseen Unseen Thailand
ND เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
Unseen Unseen Thailand
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยจะต้องแยกจากกันค่ะ วันนี้นะคะแอมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปไหว้พระค่ะ
โอเค ค่ะ
วันนี้แอมจะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับก้อยนะคะก้อยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเที่ยววัดสมานรัตนารามนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งของเมืองแปดริ้วนะคะรู้สึกว่าจะมีสถานท่องเที่ยวที่สำคัญเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามนะคะที่สำคัญเนี่ยยังมีที่พักผ่อนหย่อนใจอีกเพียบเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ทริปหน้าเราจะต้องไปด้วยกันแล้วนะคะ แต่ว่าทริปนี้เนี่ยจะต้องขอตัวแยกกันไปทำภารกิจก่อน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ แอมยังจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชิมอาหารอร่อยๆ อาหารขึ้นชื่อของเมืองแปดริ้ว จะอร่อยแค่ไหน
ค่ะ
จะยั่วน้ำลายขนาดไหน จะต้องคอยติดตามแอมค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ท่านผู้ชมเนี่ยคนไหนที่แบบว่ามีพรคนไหนที่แบบว่าอยากจะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆเนี่ยต้องมาดูว่าก้อยเนี่ยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเสี่ยงดวงเสี่ยงทายโดยวิธีการโยนเหรียญค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ โยนเหรียญเสี่ยงทายโยนแบบนี้เหรอ
ใช่
คือต้องโยนให้เข้าบาตรใช่ไหมโอ้โห
ใช่
จะเป็นยังไงต้องคอยติดตามก้อยค่ะ แต่ว่าของแอมในช่วงสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
แอมยังจะพาคุณผู้ชม ไปซื้อของฝาก ใครที่แบบว่าอยากจะรู้นะคะว่าเมืองแปดริ้วนะคะ มีของฝากขึ้นชื่ออะไรบ้าง
ค่ะ
ติดตามแอมให้ดีค่ะ เฮ้ย รู้สึกว่าตอนนี้จะได้เวลาแล้ว อยู่ที่นี่รู้สึกว่าร้อนๆหนาวๆยังไงไม่รู้อะ
แหมก็เนี่ยก้อยจะพาท่านผู้ชมเที่ยววัดนี่แหละวัดสมานรัตนารามเนี่ยอย่างนี้ต้องแอมต้องไปแล้วล่ะนะเพราะก้อยจะได้นำท่านผู้ชมไปเที่ยววัดนี้กันสักที
เอาเป็นว่า นี่ไล่กันเลยเหรอเนี่ย
ไม่จะได้เก็บเวลาแบบว่าได้เยอะๆเดี๋ยวท่านผู้ชมได้
อะ
ข้อมูลในการเที่ยวเมืองแปดริ้วไม่พอไง
โอเคค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปสนุกกับทริปนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราได้มาเช็คอินกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าเมืองแปดริ้วนั่นเอง โอเค ไป กันเลยดีกว่า แยกจากกันเลยดีกว่า
บ๊ายบายนี่วันนี้เราทำ
ไปไหนก็ไป เอาเราทำมาเขาต้องไป
บ๊ายบายท่านผู้ชมคะตอนนี้ก้อยก็อยู่คนเดียวแล้วรู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นมาทันทีแต่ก็ยังบอกว่าต้องมาฟังแอมบ่นนะว่าแอมจะบ่นว่าอ้วนอ้วนตามเคยหรือเปล่าเพราะได้ข่าวว่าต้องไปเที่ยวอ้าวยังไง
ยังไม่อยากไปเลยอ่ะ
ท่านผู้ชม อ้าวเมื่อกี้ไหนลาไปแล้ว
รู้สึกแบบเหงาต้องไปคนเดียวอ่ะ
โอ้โหแอมเพื่อท่านผู้ชมนะ
โอเคได้ค่ะเพื่อคุณผู้ชมนะคะ ตามแอมมาเลยค่ะ แอมจะพาคุณผู้ชมไปไหว้องค์หลวงพ่อโสธรตามมาเลยค่ะ
บ๊ายบา ย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมไปแล้ว
และตอนนี้นะคะแอมได้ยืนอยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ หรือวัดหลวงพ่อนะคะที่ทุกคนรู้จักกันดีค่ะ วันนี้นะคะแอมจะพาคุณผู้ชมนะคะ เที่ยวเมืองแปดริ้วค่ะ รวมถึงเข้าไปไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อโสธรตามแอมมาเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะสำหรับตอนนี้นะคะก้อยก็อยู่ที่วัดสมานรัตนารามนะคะตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะสำหรับวัดสมานรัตนารามเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงค่ะท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยคงอาจจะคุ้นชื่อในเมืองของแปดริ้วนะคะแต่ที่สำคัญจุดเด่นของวัดนี้เนี่ยจะมีพระพิฆเนศนะคะปางเสวยสุขนะคะเป็นองค์สีชมพูที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะซึ่งมีทั้งคนไทยและต่างประเทศเนี่ยเข้ามานับถือสักการะเยอะแยะมากมายเลยค่ะแต่สำหรับจุดนี้ที่ก็ยืนอยู่เนี่ยเป็นบริเวณองค์ดอกบัวที่ใหญ่ที่สุดสำหรับองค์ดอกบัวเนี่ยจะมีพระพุทธสารีริกธาตุเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่นี่และที่สำคัญเนี่ยยังมีการโยนเหรียญเสี่ยงทายนะคะสำหรับใครหลายๆคนเนี่ยมีคำขอพรหรือว่ามีความตั้งใจต่างๆที่อยู่ในใจเนี่ยก็อาจจะมาโยนเหรียญเสี่ยงทายบริเวณนี้ได้ค่ะสำหรับก้อยเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับโยนเหรียญเพราะว่าก้อยมีความในใจที่อยากจะ ถามหรือว่าตั้งใจอยากจะแบบว่าให้สิ่งต่างๆที่อยู่ในใจเนี่ยสำเร็จหรือเปล่า โดยการโยนเหรียญเสี่ยงทายนะคะเขาจะใช้เหรียญในการโยนเหรียญเนี่ยทั้งหมด 10 เหรียญค่ะท่านผู้ชมสำหรับใครนะคะที่ใช้เหรียญในการโยน 10 เหรียญเนี่ยสามารถโยนเหรียญได้เข้าบริเวณที่เขากำหนดไว้ 3 เหรียญเนี่ยเขาบอกว่าความสำเร็จหรือสิ่งที่ท่านขอพรไว้เนี่ยจะสำเร็จรวดเร็วทันใจ แต่สำหรับคนที่โยนเหรียญแล้วเข้าเพียงแค่ 2 เหรียญเนี่ยความสำเร็จนั้นอ่ะใกล้เข้ามาแล้วแต่ต้องรอนิดนึงท่านผู้ชมตามก้อยมาเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับตอนนี้นะคะก้อยก็อยู่ที่บริเวณของจุดเสี่ยงทายแล้วค่ะตอนนี้เหรียญก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับ 10 เหรียญและคำอธิษฐานในใจที่ก้อยอยากจะอธิษฐานท่านผู้ชมคงอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าก้อยเนี่ยจะสามารถโยนเหรียญได้เข้าทั้งหมด 3 เหรียญหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะ
สอง เหรียญเหรียญเหรียญ
โอ้โหไม่เข้าค่ะท่านผู้ชมเหรียญแรก
โอ้ยเหรียญค่ะให้สามเหรียญแล้วโอ้ย
เหรียญที่ 2ก็ไม่เข้าค่ะเหลือเพียงแค่7เหรียญเอา8เหรียญ
สี่
โอ้ไม่เข้า
ห้า เออสี่
เข้าไปแล้วค่ะ1เหรียญค่ะท่านผู้ชม อ๋อ2เหรียญแล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมคะสำเร็จค่ะ3เหรียญแสดงว่าพรที่ก้อยขอเนี่ยสำเร็จแน่นอนเดี๋ยวถ้าพรสำเร็จวันไหนนะจะมาบอกท่านผู้ชมเป็นคนแรกเลยค่ะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยต้องตามก้อยไปก่อนเพื่อที่จะไปไหว้สักการะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่อยโสธร5พี่น้องนะคะหรือว่าจะเป็นองค์เทพต่างๆนะคะท่านผู้ชมตามก้อยมาเลยค่ะ
เมืองแปดริ้วนะคะจะมีแม่น้ำบางปะกงค่ะซึ่งเป็นแม่น้ำสายมังกรนะคะไหลผ่านค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะมีทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหารมีวัดวาอารามนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายแห่งค่ะที่พร้อมให้คุณผู้ชมนะคะมาสัมผัสมาค้นหาด้วยตัวเองค่ะและแม่น้ำบางปะกงแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะร่องเรือนะคะชมทิวทัศน์ชมธรรมชาติที่สวยงามนะคะรวมทั้งชมวิถีความเป็นอยู่ของคนเมืองแปดริ้วได้ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีความสวยงามมากๆเลยนะคะยิ่งมองก็ยิ่งเพลิดเพลินกับคุณผู้ชม รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะด้วยน้ำสมุนไพรนะคะดอกอัญชันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอาหารมาพร้อมแล้วค่ะเต็มโต๊ะเลยทีเดียวนะคะต้องขอขอบคุณนะคะป้าเง็กแล้วก็ป้าแมวนะคะที่จัดอาหารมาให้แอมอย่างเต็มที่เลยค่ะ มาดูทีละอย่างดีกว่าคุณผู้ชมอันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นจันเชียงคั่วเกลือค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะและอันนี้ค่ะเป็นยำผักกูดค่ะนี่ค่ะผักกูดทั้งนั้นเลยนะคะและนี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นแกงเขียวหวานปลากรายนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อได้สั่งแกงเขียวหวานแล้วนะคะเขาบอกว่าอย่าลืมสั่งโรตีเป็นเด็ดขาดค่ะเพราะว่า2อย่างนี้นะคะจะต้องทานคู่กันค่ะ และสุดท้ายที่เด็ดที่สุดของที่ร้านนี้นะคะแล้วถือได้ว่า เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองแปดริ้วนะคะก็คือต้มโค้งปลาช่อนค่ะคุณผู้ชม ทำไมถึงปลาช่อนเนี่ยถึงได้เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองแปดริ้วนะคะเขาบอกว่าเวลาวิธีการทำนะคะเราจะต้องแล่ปลาค่ะคุณผู้ชมแล่ปลาเป็นริ้วๆนะคะให้ได้ทั้งหมด8ชิ้นค่ะแล้วก็นำไปทอดแล้วก็นำมาต้มโค้งนะคะก็ถือได้ว่า อาหารที่นี่นะคะก็มีที่มาที่ไปนะคะเดี๋ยวแอมขอชิมสักริ้ว2ริ้วแล้วกันนะคะว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า ท้องนี่ไม่ไหวแล้วค่ะหิวมากๆเลย คุณผู้ชมคะทานไปพร้อมๆกับแอมได้เลยนะคะ เฮ้ยคุณผู้ชมคะหลังจากที่เต็มอิ่มกับอาหารอร่อยๆมื้อนี้แล้วนะคะเมื่อหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนตามแล้วคุณผู้ชมเอาเป็นว่าอาหารอร่อยๆมื้อนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณป้าเง็กขอบคุณป้าแมวนะคะและที่สำคัญต้องขอขอบคุณครัวบ้านป้าหนูค่ะที่ทำอาหารอร่อยๆมื้อนี้จัดเต็มให้แอมเนี่ยได้อิ่มท้องแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะถ้าใครผ่านมาผ่านไปแถวนี้นะคะได้มาเยี่ยมเยียนนะคะเมืองแปดริ้วนะคะก็อย่าลืมนะคะแวะมาที่ตลาดบ้านใหม่ค่ะเพราะว่าครัวบ้านป้าหนูนะคะเดินเข้ามาที่ตลาดบ้านใหม่นิดเดียวก็เจอแล้วค่ะติดกับแม่น้ำบางปะกงบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะใช่เลยค่ะคุณผู้ชมหรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะมาไม่ถูกค่ะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
Unseen Unseen Thailand Unseen Unseen Thailand ท่องเที่ยวทั่วไทย เล่นเที่ยวดื่มกินมาเช็คอิน Unseen Thailand
คุณผู้ชมคะใครที่ได้มาเยือนเมืองแปดริ้วนะคะมาไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วเนี่ยจะพลาดไม่ได้เลยนะคะกับโซนของฝากค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขามีของฝากเยอะแยะมากมายเลยค่ะมีทั้งอาหารหวานอาหารคาวนะคะรวมทั้งกล้วยฉาบมันฉาบนะคะและที่เด็ดสุดเลยก็คือข้าวหลามขนมจากนั่นเองค่ะตามแอมมาชิมเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นขนมจากนะคะ
ใบเตยครับ จะมีใบเตยแล้วก็ข้าวเหนียวดำแล้วก็ดอกอัญชัน
อ๋อมีใบเตยข้าวเหนียวดำแล้วก็ดอกอัญชันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นใบเตย อร่อยมากๆเลยค่ะ
กุ้งอบเกลือค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งอบเกลือนะคะคุณผู้ชมขอชิมหน่อย
เป็นกุ้งนิ่ม
กุ้งนิ่ม
กินได้เลยไม่ต้องแกะจ้ะ
ไม่ต้องแกะเลยเหรอคะ
จ้ะมันเป็นกุ้งลอกคราบ
ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านปุ๊กค่ะมีทั้งกุ้งแห้งนะคะมีทั้งหมึกแห้งนะคะเป็นอาหารทะเลแบบแห้งค่ะ วันนี้มีอะไรให้ชิมบ้างคะ <laughs> ปลาหมึกนะคะ
ปลาหมึกสามรสอร่อย
ปลาหมึกสามรสค่ะ
ขายดีเลยค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ มีทั้ง3รสเลยเรียกได้ว่ากลมกล่อมมากๆเลย ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะที่จะมาซื้อของฝากนะคะก็อย่าลืมร้านปุ๊กนะคะ แวะมาชิมมาชมมาซื้อได้ค่ะ โอเค
ไหวเลยครับว่า
วาง
ขอบคุณครับโชคดีให้อย่าเจ็บอย่าจนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พรทหารผ่านศึกลูก นะจะดี
<laughs>
ท่านผู้ชมคะตอนนี้ก้อยก็อยู่กับหนูนะคะ ที่เขาเรียกว่าเนี่ยเป็นองค์ที่แบบว่าสามารถไปสื่อสารกับพ่อพระพิฆเนศได้ว่าอยากขอพรอะไรขอพรอะไรให้สมหวังเขาบอกว่าให้มากระซิบที่หูหนูนะคะ โดยใช้มือข้างหนึ่งเนี่ยอุดรูหูไว้สำหรับใครหลายๆคนเนี่ยที่มาทำบุญนะคะ อาจจะไม่รู้ว่าต้องอุดหูไว้ด้วยเนี่ยวันนี้ก้อยก็จะมีคำที่อธิษฐานที่ก้อยเนี่ยอยากจะอธิษฐานเลย ค่ะท่านผู้ชมก้อยก็ได้ขอพรในสิ่งที่ก้อยอยากได้ไปแล้วนะคะ แต่คงไม่บอกท่านผู้ชมหรอกเพราะเขาบอกว่าให้พรนั้นสำเร็จก่อนถึงจะบอกได้ว่าขออะไรไป ก้อยก็ยังเชื่อว่านะคะก้อยคงได้มีโอกาสมากราบไหว้องค์พระพิฆเนศที่วัดสมานรัตนารามอีกครั้งแน่นอนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่ก้อยเนี่ยได้ขอพรนะคะที่ให้กับพี่หนูไว้แล้ว เพื่อที่จะไปให้องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ตอนนี้เนี่ยก้อยก็ต้องได้ร่วมทำบุญบริเวณฐานขององค์พระพิฆเนศค่ะ ก็จะมีปางของพระพิฆเนศปางต่างๆนะคะ ประดิษฐานไว้บนด้านล่างค่ะ ตอนนี้นะคะ ขออธิษฐานอีกรอบนึง ค่ะสำหรับการทำบุญนะคะ โดยการหยอดเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าให้หยอดเหรียญนะคะ แล้วก็ลูบองค์พระพิฆเนศนะคะ เพื่อที่จะขอพรว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมคิดอยู่เนี่ยจะทำให้สำเร็จภายในเร็วพลันค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะเปลี่ยนชื่อรายการแล้วนะคะ
ทำไมคะ
เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่อรายการพับเพียบไทยแลนด์
ไม่ใช่หรอกวันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญนะคะ
<laughs> ค่ะ
ที่เมืองแปดริ้ว
ค่ะ ค่ะ
ด้วยที่แบบว่าวัดวาอารามเยอะมากนะคะ ก็เลยแบบว่า
ใช่จะต้องสุภาพนิดนึงนะคะ
ใช่
เรียบร้อยมากๆเลยเราสองคนนะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอะแต่ว่าทริปนี้หวังว่าคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คงจะมีความสุขไปกับเราสองคนนะคะที่ได้พาไปไหว้องค์หลวงพ่อโสธรนะคะรวมทั้งไหว้องค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ ที่สำหรับวันนี้นะรู้สึกว่า
ถ้าเกิดเราสองคนเนี่ยมีโอกาสเนี่ยเราก็อยากกลับมาที่แปดริ้วอีกครั้งนะคะเพราะรู้สึกว่าแปดริ้วเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แถมยังมีแบบว่าวัดวาอารามและสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาก็สามารถเดินทางมาได้นะคะรวมทั้งมาทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
นะคะมาร่องเรือแบบนี้นะคะแล้ววันนี้เราสองคนค่ะก้อย
ค่ะ
เราจะล่องเรือนะคะจากแม่น้ำบางปะกงนะคะไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
โอ้โหนี่คือ
นั่งเรือกลับเลย
เราจะนั่งเรือจากแปดริ้วนะคะไปที่กรุงเทพมหานครเลยเหรอ
ค่ะ ถูกต้องค่ะถ้าอยากมากับเราสองคนต้องรีบมาเลยนะคะเดี๋ยวจะมาไม่ทันเดี๋ยวจะตกเรือเอานะคะเอาเป็นว่าทริปนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงจะมีความสุขไปกับเราสองคนเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เวลาในวันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนที่จากลากันไปนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณค่ะผู้สนับสนุนรายการค่ะยาแคปซูลสมุนไพรตาเอ็นดีสูตรสีเขียวและสีฟ้าค่ะ
ค่ะและ ND g u b e Herb ค่ะที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณนายห้างคุณนิคมบุญวิเศษค่ะที่มอบโอกาสดีๆให้เราสองคนแบบนี้นะคะบริษัทบุญวิเศษคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ และที่สำคัญสุดๆที่ขาดไม่ได้นี่คะ
ค่ะ
มือกล้องของเรานั่นเองค่ะพี่น้อยกรวิทย์นั่นเองต้องขอขอบคุณด้วยค่ะเป็นว่าวันนี้ทริปนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่กราบซะงามเลย
I'm a girl,
บ๊ายบาย
not so shy. 너무너무 멋져 눈이 부셔 숨을 못 쉬겠어 떨리는 걸.
รู้สึกแบบว่า
อะไรอิ่มมากไหนดูได้พุง
อิ่มดูพุงสิ
โอ้โหท่านผู้ชม
เที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะหนาแน่นเป็นปกตินะคะเพราะว่าด้วย ขอโทษเอาใหม่ ขอโทษขอโทษ ลืม คัด
ท้องฟ้าแจ่มใส หัวใจเกินร้อย
จุดหมาย
จุดหมายเฝ้าคอยให้มุ่งไป
น้ำ
น้ำตกภูเขาทะเลหาดทรายไหว้พระสวดมนต์เก้าวัด ชิมไปอิ่มไป
พิมพ์ไหลอิ่มไป เล่นเที่ยวดื่มกินมาเช็คอิน
เช็คอิน Unseen Thailand Unseen Unseen Thailand Unseen Unseen Thailand
ท่องเที่ยวทั่วไทย เล่นเที่ยวดื่มกินมาเช็คอิน Unseen Thailand Unseen Unseen Thailand Unseen Unseen Thailand